กลับมากันต่อนะฮะกับช่วง
คันปากอยากดันค่ะ
คันปากอยากดันนะคุณผู้ชมนะ ไมค์ ภัทรเดชชวนแฟนๆออกกำลังกายอยู่ในบ้านนะเห็นแล้วหิว
อยู่บ้านนานๆก็เริ่มที่จะเบื่อนะคะ ล่าสุดเนี่ยก็ต้องมีการออกมาหากิจกรรมทำกัน
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำเดินเลย
โอ้ย น้ำแล้วแม่
เนอะวัดคาราชอบไหมอย่างเงี้ยตัวเล็กๆอ่ะชอบ
อ่านะคะ พี่ไมค์ของเราเนี่ยก็เป็นพระเอกหนุ่มมาดเข้มที่ออกมาชวนแฟนๆมาแก้เบื่อด้วยการออกกำลังกายนะคะ ก็เลยมาโพสต์ภาพนี้เลยกำลังออกกำลังกายเรียกได้ว่าหลายคนก็บอกโอ้โห กล้ามอกนี่แน่นขาวกระแทกเต็มๆทั้งสองตา
คือคือกล้ามอกกล้ามอกฉันไม่ได้ใส่ใจฉันสนใจไอ้ข้างล่างซิกแพคอะค่ะ
เอ้าแม่
เอาเราพูดกันแบบตรงๆเนาะเออเราไม่ได้มาสนใจว่ากล้ามอกจะแน่นขนาดไหนเราฉันสนใจไอ้ข้างล่างซิกแพคฉันสนใจไอ้ไอ้ underwear ที่ใส่อ่ะเออ
แต่รอยยิ้มกระชากใจจริงๆนะคะ หลายคนก็บอกว่าโอ้โห
ฮะ
ได้นอกจากจะได้แบบว่าสุขภาพแล้วรู้สึกว่าจะได้สุขภาพจิตสุขภาพใจไปเต็มๆกันด้วยค่ะ
นะฮะมัสคาร่าบอกว่าเนี่ยอยู่บ้านมาหลายวันเลยมือไม่เท่ากันแล้ว
โอ้โหทำไมอะคะแม่
<laughs> มือข้างขวามัสคาร่าใหญ่ขึ้น
เอ้าเหรอคะเขาเขาบริหารเนาะบริหารดี
<laughs>
แม่
มือข้างขวามัสคาร่าเขาบอกมือข้างซ้ายมัสคาร่าเนี่ยลีบมากแต่มือข้างขวามัสคาร่าเนี่ยมันใหญ่ขึ้น
อ๋อ เขาเขาบริหารอยู่ข้างเดียวเหรอคะ
อ๋อใช
ค่ะ
่ จะมัน
ไม่ได้นะต้องเอาให้เท่ากันนะมา
มัสคาร่ามันไม่ได้นะลูกนะเดี๋ยวเหมือนเหมือนเหมือนสมัยก่อนแม่ตีแบดอะตีมือไหนอะมือขวามือขวาจะลีเล็กมือซ้ายจะใหญ่แต่ว่าหนูหนูหนูต้องบริหารมือให้เท่ากันนะฮะเวลาหนูทำอะไรมันต้องให้เท่ากันอย่างเช่นหนูกินส้มตำอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ต้องบริหารให้มันเท่ากัน
อ๋อ
แล้วบอกไม่มีผัวไง
อ้าวอ้าวโป๊ะโป๊ะ
เออ ยังไม่ถึงฟู April Fool Day อีนี่ก็ตอแหลแล้วดูสิเออนะฮะ อุ้ยตายแล้วนะฮะน่ากลัวมากเลยทีเดียวมันมีภาพล้อเลียนใน
ค่ะ
Facebook ไง
เป็นยังไงคะแม่
โอ้หยุดอยู่บ้านหลายวันเนี่ยดูซิกล้ามแขนขึ้นหมดแล้วทางขวามือ
อ้าว <laughs> ต้องเอาให้ balance กันนะคุณผู้ชม
น้องไม้นะคะน้องไม้บอกฝากถึงน้องไม้ด้วยนะคะออกกำลังกายแขนต้องเท่ากันนะคะ
ค่ะ
อย่าออกแล้วแขนข้างขวาใหญ่กว่าพี่จะตั้งข้อสังเกตนะคะว่าน้องไม้ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ
<laughs> ค่ะแม่
อ่ะว่าไงต่อฮะ
เนี่ยแหละค่ะก็เป็นภาพที่เอามาฝากให้คุณผู้ชมกันแบบว่าดูแบบแซ่บๆนะคะเป็นบุญตาค่ะ
หิวนะคะไม่ไม่ไม่แต่งตัวไม่เหมาะสมเวลาออกกำลังกายแต่งนี้ไม่เหมาะสมนะฮะ
ค่ะต้องแบบเมื่อกี้เนอะ
underwear ค่ะ
ค่ะ
กางเกงในตัวเดียวแล้วออกกำลังกายอย่างนั้นเป็นการเขาเรียกว่าให้คนที่กำลังเครียดกับข่าวโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยได้มีความสุขเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจ <laughs> สีขาวแล้วก็พ่นน้ำให้มันแบบว่าอ่ะเป็นนุดนุดนิดนิดเออ
ค่ะแม่ โอ้โห อิ่มอกอิ่มใจอ่ะ ค่ะแม่ แม่ชี้แนะแนวทางนะ
นะฮะเพราะว่าสมัยก่อนฉันเคยสมัยเมื่อเกือบยี่สิบอ่ะไม่ใช่ยี่สิบกว่าปีที่แล้วอะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
มีพระเอกคนหนึ่ง
เขาทำอะไรคะ
คือเราเนี่ยก็พาน้องคนหนึ่งไปถ่ายไปพาพาพี่ไม่ใช่พาน้องขออภัยพาพี่เนี่ยไปถ่ายแบบนิตยสารเล่มหนึ่ง
ค่ะ
วันนั้นมันเป็นธีมช่วงเมษาเนี่ยเป็นชุดนะชุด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 ว่ายน้ำไอพี่เราไม่มีปัญหาหรอกเพราะเขาถ่ายถ่ายชุดกางเกงว่ายน้ำแต่ว่าไอเด็กที่เขาเอามาด้วยเนี่ยสไตลิสต์เอามาเนี่ยเด็กคนนั้นใส่กางเกงว่ายน้ำแล้วไม่ได้
อืม ค่ะ อ้าว
ตัวจริงกับในรูปไม่เหมือนกัน
ทำไมอ่ะ ค่ะ
รูปไม่ตรงปก
อ้าวไม่ตรงปก
เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
ค่ะแล้วทำไงคะแม่
แล้วก็วันนั้นเนี่ยสไตลิสต์เนี่ยก็เก่งเนาะ แล้วก็ไปถ่ายที่สวนน้ำเมืองไทยที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย
ค่ะ
มีเด็กคนหนึ่งหน่วยก้านดีผอมๆดำๆหน่อย
เฮ้ย
นอนอยู่กับเมีย
เห็นปุ๊บเอามาเลยเหรอ
ใช่
โห
สไตลิสต์ก็ไปจิกมาว่าน้องๆมาถ่ายไหมพี่ให้พันหนึ่งแต่ว่าอีเนี่ยเวลาไปออกข่าวบอกได้หมื่นหนึ่งมึงจะได้หมื่นหนึ่งได้ยังไงมึงเป็น no name มึงไม่ใช่ซุปเปอร์สตาร์
<laughs>
ซุปเปอร์สตาร์ยังมึงจะมาหมื่นหนึ่งได้ยังไงมึงไม่ใช่ดาราดังเป็นเด็ก no name ได้แค่พันเดียว
ค่ะ
เออเพราะฉันถามแล้วได้กี่บาทก็บอกให้พันเดียว
อืม
อีนี่โกหกซุงแหลเพิ่มศูนย์ไปอีกตัวเป็นหมื่นหนึ่งนะ แล้วก็เขาก็เอามาถ่าย
เป็นไงคะ
อีช่างก็อีช่างก็เก่งเก่ง
อืม
ให้ใส่สีขาว
ค่ะ
แล้วก็ให้ไปยืนตรงสไลเดอร์
อ่ะแล้วยังไงต่อแม่
สีขาวโดนน้ำเป็นไงคะ
อ่ะ อุ้ย เต็มเต็มสิแม่
และเด็กคนนี้ เก่งรู้ว่ากระเทยล้อมรอบเต็มไปหมด
อ๋อ
งานนั้นอีเต่าไม่ได้เกี่ยวเลย
อ้าวแล้วเขาไงอ่ะ
กูขอไปยืนถือไอ้นี่ค่ะถือถืออะไรวะถือถืออะไรวะที่มันสะท้อนมันสว่างสว่าง
อ่าอ่าแบบให้มันดูขาวขึ้นใช่ไหมแม่
เออคืออะไรนะ รีเฟกเต่ายืนไปถือ
อ่ารีเฟก
reflect เพราะว่าคนที่ถือ reflect จะอยู่ใกล้ที่สุด
เข้าใจเรื่องหน้าที่นะแม่นะ
แล้วมันรู้นะว่ากระเทยยืนล้อมันล้อมันเต็มอ่ะ
เออ
คุณผู้ชมเชื่อไหมไม่ได้อุบาทไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ค่ะ
มันแข็งสู้
โห
มันแข็งสู้
เฮ้ย
ช่างหน้าก็สะกิด
ค่ะ
สะกิดกูเรียบร้อยสะกิดเห็นไหมเห็นแน่เห็นไหมทุกคนบอกเห็นเห็นเห็นหมดช่างหน้าช่างหน้าช่างผมมีสองคน
อืม ค่ะ โอ้
ตากล้องไม่ได้สนใจเพราะตากล้องเป็นผู้ชายแท้พี่อยู่ใกล้สุด
ค่ะ อ้อ
สะกิดกันสามคน แข็งสู้โพะ ถ่ายถ่ายถ่ายแล้วแสบตรงไหนรู้ไหม
เป็นไงคะ
ชุดสุดท้ายเป็นคล้ายๆเป็น มีซีทูขนาบข้างกางเกงในชุดว่ายน้ำ
อ่าอ่า ค่ะ โอ้โห
อืม
แซ่บซูดปากมาก
หลังจากนั้นหกเดือน เด็กคนนี้เข้าวงการบันเทิง
เฮ้ย
ได้เล่นเป็นพระเอก
โห ทุกวันนี้เขายังยังอยู่ในวงการ
เล่นเป็นพ่อแล้ว
เอาเล่นเป็นพ่อแล้ว
เล่นเป็นพ่อแล้วเล่นเป็นขี้ข้าแล้ว
โห ใครอ่ะ
ฮะ
ใครอ่ะแม่
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวเฉลย
อ่าอ่าโอเคได้
เดี๋ยวฉันเฉลยให้เธอฟัง
เฮ้ย
ฉันถือรีเฟกฉันเห็นกระตาเลยอืมอีนี่เป็นงานเว้ยเป็นงานเว้ย
เฮ้ยแล้วสุดท้ายก็คือได้เข้าวงการบันเทิงมาจริง
ผ่านเวทีประกวด ร้องเพลง
ๆอืมแต่ว่าเป็นรุ่นพ่อแล้วว่า
ที่เป็นยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่าพอเดาได้ละ
นะฮะ
ค่ะ
อ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วคุณผู้ชมเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนแล้วก็อีกหนึ่งตัวข้างในสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ